ท่วม
เนี่ยตรงนี้จ้ะต้องข้ามเรือ
เหรอ
ถนนขาดแบบนี้แหละค่ะ
ถนนขาดหมดเลย
แบบเดียวกันค่ะ
อ๋อ นี่ผมไปช่วยปากช่องมาแล้วก็แวะมานี่เขาบอกว่าอยู่ที่นี่กัน
ตรงนี้เป็นเกาะ
ตรงนี้เป็นเกาะเหรอ
ใช่เป็น
เข้าไม่ได้
เข้า
ต้องเรืออย่างเดียว
เรืออย่างเดียว
เรืออย่างเดียว แต่ไฟไม่ตัดนี่
ไม่ตัดค่ะ ไม่ตัด
อ๋อโอเค ไฟไม่ตัดก็ยังค่อยยังชั่วนะมีไฟแต่มีน้ำก็น้ำอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
แต่ตอนนี้น้ำกินมาให้ มีน้ำกินมีนมแล้วก็มีข้าวกระป๋องนะนั่นน่ะ
ค่ะ
ข้าวกระป๋องนี่กินได้อีก2 ปี
โอ้
อีก2 ปีอยู่ได้
2 ปีอยู่ได้
ครับผม2 ปีอยู่ได้นะครับแต่นี่มันยังไม่เต็มที่มั้งเนี่ย
ยังค่ะยัง
โอ้ถ้าเต็มที่นี่ล้นขึ้นไปรั้วเลยมั้งเนี่ย
ปี53คือนี่หมดเลย
ขึ้นรั้วเลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อปีนี้ก็ไม่หนักเท่าไหร่
ก็เขาว่ามันจะมาอีกลูกนึงอ่ะ
ไม่มาแล้วมันหมุนไปทางอื่นแล้ว แต่ก็เตรียมตัวไว้ก่อนนะ
หมุนก็ดีไป
แต่ตัวเตรียมตัวให้ดีนะของขึ้นก็เรียบร้อยนะ
เขาไม่เอิญ
อันนี้ก็ของมาให้แล้ว มีนมด้วยนะครับ
ค่ะ
มีนมมีนมมีข้าวกระป๋องมีน้ำอ่ะโอเค